ไปนี่
เอาไปเจ๊เจ๊
มา
เดี๋ยวตามไป อืมอืม แถวนี้เหรอดึงอย่างนี้เลย
นี่นี่ นี่นี่เห็นป่ะ
เออ
เนี่ย นี่นี่มันหัวเนี่ย
อืมมองไม่เห็นเลยเนาะมืดแล้วอ่ะ
เห็นดิ นี่ไง เนี่ย
เอาเป็นก้อนยังไงอะเจ๊เดี๋ยวดูดิ
นี่ไงเป็นเป็นดอกนี่ไง
โอ้เป็นดอกโอเค
นี่ไงนี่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 แหวกดูเนี่ยเห็นป่ะ
เดี๋ยวชีวิตจริงจะไปไปติดนี่คุยกับตำรวจ
มาหยิบมา เนี่ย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 เต็มเลยเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจจะออกมาจับคุณ
เนี่ย
โอเคแม่ไม่เห็นเลยเนาะกลางคืนแล้วเนี่ย
ไม่หือหรอก ยังแดดอยู่เลย
โอเค
คือตรงไหนอ่ะ เนี่ย
เราไปดูดูแถวนี้
ไปเก็บดอก
โอ้ย
อุ้ย
อืม
อืมเก็บดอกแล้วเนี่ยเห็นไหมตรงหน้าป้าก็มีบานเลยเนี่ย ด้านล่างอ่ะ
โอเค จิกจังเลย
เนี่ยป้า
อืม
นี่ไง
โอเค
บานเลยเห็นไหมเนี่ยเนี่ยป้าป้าจับกิ่งมันอย่างเงี้ยแล้วป้าก็จะเห็นดอกมัน
โอเค โอเค
อ้าวเพชรพลอยมาทำอะไรเนี่ย ช่วยเก็บผักเหรอ
ชิว ชิว
เออ มาช่วยเก็บผักเหรอ ดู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  ดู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  ดูมาช่วยเก็บผักมาช่วยเก็บผัก ดูดู
มองไม่ค่อยเห็นเลยนะเจ๊เนาะ
เห็น
เนี่ยเหมือนเนี่ยไม่เห็นเลย
เห็นเห็นเห็น
โอเคตรงนี้ไม่มีแล้ว
อืม มาด้านนี้ นี่ป้า นี่ดอก
โอเค อืม
เห็นป่ะ
อืมแถวนี้เยอะ
อืม อืม เนี่ยไปด้านนู้นด้านนู้นบานเลย
โอเค
ป้าเดินไปข้างในนี้
อืม
นี่เดินมานี่เดินไปนี้ นี่เดินไปข้างในนี้ เดินไป โอ้ยเดินเข้าไปอีก
เดี๋ยวให้วิธีก็ทำไมจะคุยกับตำรวจ
อืม
มาเก็บกลางคืนอย่างนี้ก็ไม่ได้ผลแล้วนะ
คืนนี้เก็บตอนเย็น
โอ้ กลางคืนแล้ว
มันบานแล้วมันคืนอะไรเนี่ยมันแดดเยอะยังแดดจะไม่ร่มเลย
เนี่ยตำรวจพูดกับเราเยอะเลยรัตนาเย็นๆนะเขาถือปืนส่งให้เราดูเลย บอกคุยกับพระสงฆ์ไว้แล้วนะ คุยกับพี่มโนดแล้วบอกงี้เลย
อืมอ่ะ
โอเค
อืมนี่นี่นี่
อืมโอเค
ใส่ตะกร้านี่ อืมเนี่ยใส่ตะกร้าเลย
เดี๋ยวชีวิตจริงก็จะเกิดแล้วคนจะแอบเอาปืนมายิง
อืม
พระสงฆ์
จะมายิงทำไมล่ะเนี่ย เก็บดอกแครจะมายิงอะไร
พระสงฆ์ก็บอกนี่ไม่ใช่เลยนะ
อืม
เขาพูดถึงพี่โนดหมด
เราต้องเก็บ ดอกแครใช้นี่เขาเช้าเราเอาไข่เขามาทอดแล้วก็ทำประโยชน์ให้เขาด้วย
มึงมึงอย่าสรรความเป็นไม่จริงเลย
ใช่ไหม
พระสงฆ์ก็ปืนกระทืบเลย
เนี่ยเราไข่มาทอดแล้วก็ทำงานใช้หนี้เขา
น้องเย็ดไอ้สัตว์ เดี๋ยวเราโทรหาพี่โนดพี่โนดเขาจะนำตำรวจมาคุยกับเราที่บ้านนี้ อืม โอเคไม่มีแล้วนะถนนโอเค
เนี่ยป้านี่
อืม
นี่เห็นป่ะเนี่ย
ก็นี่กันอะไรกันหยิบเนี่ย
เออเนี่ย
เดี๋ยวตำรวจมาเอาปืนมาแอบยิง โอเค โอเคอืม โอเคอืม โอเค มันมืดแล้วก็มองไม่ค่อยเห็นเลยนะเจ๊
ไม่มืดหรอกแดดมันยังไม่ล่มเลยบอกมืด
มืด เดี๋ยวตำรวจมากับพี่โนดเลยเขาจะมาจัดการให้เขาส่งข่าว ตำรวจบ้านนี้กันเต็ม
อิ่มแล้ว ยังไม่กินเลยอิ่มได้ไงวะเพื่อน ฮะ ยังไม่กินอิ่มได้ไงเพื่อน ไปอาบน้ำเปลี่ยนเกงเลยโก้ไปแต่เยี่ยมหมาเลยมันแรงว่ะอีเปรี้ยวมาอีกแล้วยังแดกไม่หมดเลย ไปนั่งกิน ไปเลยมึงเอาสาดไปล้างเลยนะ ไป แล้วสาดไปล้างเหี้ย ไม่หมดสักรอบเติมแม่ง สัตว์ให้กันตายห่า มันเอาแต่ไก่เว้ย อ๋อเอาแต่ไก่เอาแต่ไก่ ใช้แต่ไก่เหี้ย เหี้ย หัวใสไง หมดแล้ว ไอ้นักธุรกิจหัว นักธุรกิจหัวใส โดนเช็ดถาดยัง เหม็นเยี่ยวไปอาบน้ำไหม อาบเลย อาบน้ำเปลี่ยนกางเกงไหม เดี๋ยวเพื่อน
ไม่ค่อยมีแล้วเนาะแถวนี้เจ๊ อืม
มาดิมาช่วยเก็บดิแยกไปเออมาช่วยเก็บได้ลูกเอาไว้พวกเรากินข้าวกันนะเนี่ย เก็บไม่ได้เอาไปไหนเนี่ยไว้พวกเราทำข้าวกินกัน
ป้าเก็บอะไรครับป้า
ในโรงครัว เก็บให้แม่หน่อยเร็วลูกแม่ทำข้าวกินกันลูก
ป้ารัตนาเก็บอะไรครับ
แกงส้มให้เรากินกันดอกแค
จะเก็บเป็นเขานี่แหละ
แกงส้มให้เรากินกันเนอะ เอาใครเก็บเป็นมาช่วยกันเก็บเร็วช่วยกันเร็ว
เอ้ย
มาใครเก็บเป็นมาเร็วเก็บดอกเนี่ย
เอ้ย
บานหมดแล้วเร็ว
มาเก็บดอกเนี่ย
เออเดี๋ยวไปแกงส้มกินกันเดี๋ยวมีกับข้าวกินกันนะ
เออ
ใส่ตะกร้าเลยโยนตะกร้าเลย
ดึงไงพี่ดึงเลยนะดอกดอกมา
ดอกไง
เนี่ย
ยอดเยอะนะเนี่ยไว้นะลูกมันมันมันแตกออกอีกหน้าฝนเนี่ยเรากินเรื่อยๆต้นนี้เนี่ยคุ้มมากเลยเก็บที่เยอะๆเลยเนี่ยแกงส้มลูก
นี่นะอนโนนะอโล ใช่เหรอ ใช่
นี่แหละ
นี่บาน แกงส้ม
อืม อืม โอ้ย อืม